เปาเปามีเด็กใช่เด็กนั่นน่ะ
ทุกคนครับเพื่อนเล็กบอกว่ามีเด็กใช่เด็กนะทุกคนนะ แล้วเสียงแกเนี่ยไม่เหมือนกับป้าแล้วทุกคน
เสียงใหญ่นะ
เสียงแบบเข้มๆน่ากลัวนะทุกคนนะ เหมือนผู้ชายนะ ไม่รู้ว่าแกเนี่ยเป็นคนดีหรือเปล่านะ
อะไรอะป้า บอกใช่ลูกไหมมันบอกมันไม่ใช่นะมันใส่หัวนะ เอาไงเปา
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะวันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็มากับอ่าเพื่อนเล็กด้วยนะครับผม
สวัสดีครับผมเล็ก แอล เค นะครับทุกคน
นี่นะก็ฝากเข้าไปติดตามเพื่อนเล็กด้วยนะทุกคนนะ
ก็ใช่ครับทุกคน
ก็เดี๋ยววันนี้นะอ่าผมกับเพื่อนเล็กนะได้หาสมุนไพรเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ
แต่ยังมีอีกอย่างหนึ่งนี่ทุกคนหน้าผาสูงเลยนะที่เราจะต้องขึ้นกันก็ระหว่างที่ผมกับเปาได้ขึ้นเนี่ยจะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับเมื่อวานเนี่ยเรามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเล็ก
ใช่สองวันละ
เมื่อวานเราเดินทางมา
วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะ
ใช่เมื่อวานเราเดินทางมานะเจอ เจอกับใครก็ไม่รู้นะทุกคนนะสองคนนะ
ใช่ใช่ในป่า
ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายกับผู้ชายหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามาทำอะไรกันใช่
ใช่สงสัยมากนะทุกคนนะ
ก็ หลายๆคนก็ฟ้องกันนะ
ใช่โอเคครับทุกคนก็เพื่อไม่เสียเวลากันนะฮะก็เดี๋ยวเราเนี่ยอ่ารีบเดินทางกันเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะต้องไปหาท่านอาจารย์ของเราอีกนะ
ใช่ ใช่ ถ้ามันค่ำก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กลับหรือเปล่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้เป็นวันที่สามที่เราเนี่ยได้อยู่ในป่า
ใช่ครับ
แถบนี้กันนะ ก็ไป
โอเคครับผมไป
รีบเดินทางไปดีกว่า
นี่นะทุกคน ตอนนี้เราเนี่ย เดินหาสมุนไพรกันอยู่ฮะทุกคนนะ ตอนนี้เราขึ้นมาตรงหน้าผานะทุกคน
เยอะเลยนะ ผมกับเปาเนี่ยเดิน ใช้เวลาเดินเนี่ยประมาณหกชั่วโมงเลยนะ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นหาสุด
โอ้ ไม่รู้ว่าแถวๆนู้นมีสมุนไพรหรือเปล่าทุกคน
คือได้ยินเสียง
เพราะว่าตรงแถวๆนี้เนี่ยสมุนไพรเยอะมากเลยนะ
นั่นก็จะเป็นหมู่บ้านแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปที่อาจารย์เนี่ยเคยบอกผมว่าตรงนี้ มันจะมีสมุนไพรเยอะนะ ก็มีพวกว่านล้างจืดว่านอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ต้นพวกนี้เยอะมากครับทุกคน และตอนนี้กำลังจะออกดอกด้วยนะ สวยมากเลยอะ เนี่ยทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาไกลแล้วนะทุกคน
คนเหนื่อยเลย
ขึ้นมานี่ชันมากแล้วทุกคนนะ
เจอหมู่บ้านเห็นไหมอีกไกลเลยนะ
ดูฮะ
คือเราต้องเดินอีกไกลเลย โอ้โหระยะทางเนี่ยไม่ใช่ใกล้ ตอนตรงนี้ก็จะเป็นยอด
ไปเล็กเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางกันต่อดีกว่าไป
ไปเพื่อนเราต้องระวังนะ ต้นไม้ต้นนี้ผมเจอ
ตอนนี้ก็เราก็เดินเข้ามาป่ารกครับตัว
ไม่รู้ว่าทำไมดอกไม้มันเยอะจัง ดอกไม้ดอกมันสวยมากเลย
เนี่ยทุกคนผมพามาดูยัง ก็เขาลูกนี้เนี่ย อ่าต้นพวกนี้เนี่ยเยอะมากครับทุกคนนะ เนี่ยก็จะเป็นต้นที่เพิ่งโตครับทุกคน เนี่ยพวกนั้นก็จะเป็นต้นใหญ่แล้วนะทุกคนนะ เนี่ย ไม่รู้ว่าต้นชนิดนี้เอาไปปลูกได้หรือเปล่านะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยจะสวยงามหรือเปล่านะ เนี่ยต้นเขานะทุกคน ถ้าผมเอากลับไปปลูกน่าจะสวยงามนะ ตอนนี้ป่าเนี่ยแห้งแล้งมากเลย
ใช่ใช่
ไปเลยเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลย ไปทุกคน
ว่าผมไปไกลนะ
เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นไปอีกไกลแล้วทุกคนนะ
เหมือนว่าจะถึง บนยอดแล้วนะ แต่ทำไม ยังไม่เจอที่ท่านอาจารย์เนี่ยได้บอกผมเลย เปาใช่ทางนี้เหรอเพื่อน
ไม่แน่ใจเล็กเราต้องเดินไปเรื่อยๆว่ะ
มันเหมือนมีร่องการเดินของสัตว์ป่านะ ทุกคนมองดีๆ มันจะเป็นเส้นทางนะ เปล่าวันนี้อาจจะเป็นทางเดินของพวกสัตว์ก็ได้ ไม่มีรอยเดินอยู่ น่าจะเป็นพวกเก้งไม่ก็พวกเลี้ยงผานะ จากที่ผมเนี่ยได้ดูมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ เล็ก
เสียงอะไรวะเพื่อน
เสียงดังมาจากแถวๆข้างหน้านู่นอะ
คน เสียงอะไรไม่รู้นะ ฝั่งนู้น เอา ดินปะ
เงียบปะ ตอนนี้เงียบแล้ว แต่กี้นี่เหมือนได้ยินเสียงมีเหมือนมีคนตะโกนอยู่แถวข้างหน้าแล้วเล็ก ไม่รู้ว่าอาจารย์อยู่ข้างหน้าหรือเปล่าเล็ก
ไม่รู้เสียงพวกอะไร มีคนเหรอหรือสัตว์ป่า
ไปลองไปดูฝั่งนู้นป่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้มันได้ยินเสียงคนอยู่นะ
ไปทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งข้างหน้านู้นนะ
แต่ไม่รู้ทุกคน เราจะไม่แน่ใจ
เล็กได้ยินป่ะ
เฮ้ย
ได้ยินป่ะ
เสียงแล้วเปล่า
เฮ้ย
เสียงเหรอ ทุกคนตอนนี้ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงอะไรนะ แต่เหมือนว่าเราเนี่ยมาหยุดอยู่ตรง เหมือนจะเป็นถ้ำหรือเปล่า เพราะว่าหินตรงเนี้ย มันเป็นเหมือนถ้ำอยู่นะ
ได้ยินไหมเล็ก
ดินดินดิน
ใครวะ
เสียงดังมาก ใครจะเสียงมันด้วย จะได้ยินเสียง
ทุกคน
หมู่บ้านของเราอยู่ใกล้นะ ตอนไหน เพราะว่าเราก็กลับ
ไอ้เล็กเล็กเล็ก เหมือนมีใครก็ไม่รู้นะทุกคนนะแถวข้างหน้าเรานะ ไม่รู้ว่าเป็นพวกใครนะ เราจะต้องระวังนะเล็ก
เฮ้ยเสียงอยู่ข้างล่าง เปล่า
ได้ยินเสียงมีเหมือนมีคนคุยอะไรกันไม่รู้นะ
ได้ปะ เออมันมีคนคุยกัน
ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นพวกนายพรานหรือเปล่า
น่าจะไม่ใช่คนเดียวด้วย
เงียบไปแล้วนะเสียงเงียบไปแล้ว เดี๋ยวเราลองไปเดินดูอะเล็ก
ฮะ
เดี๋ยวเราลองไปเดินดูข้างล่างไหม
ไม่ต้องห่วงเพื่อน ว่าเดี๋ยวเรา ออกไปดีกว่าเดี๋ยวมันมีอันตรายเนี่ยเพราะเราอาจจะโดน มีอะไรเกิดขึ้นใส่เราอีก
เราไม่แน่ใจว่าเป็นอาจารย์หรือเปล่าเราจะต้องไปดูลองไปแอบไปดูก็ได้ ลองไปดูป่ะ ลองไปเดินดูแค่แป๊บเดียวก็ได้เดี๋ยวเราค่อยกลับขึ้นมา
ไปไปไป
ตอนนี้ก็เสียงเงียบไปแล้วนะเล็ก
เสียงเงียบไปแล้ว แล้วเหมือนว่าพอเราจะมาทะลุที่ไหนเนี่ย เหมือนว่ามันจะเป็นโขดหินเนี่ย มีถ้ำเปล่าไม่รู้ เจอปะโขดหินใหญ่เลยอะเขามันก็น่า เราเนี่ยเหมือนว่าจะอยู่บนยอดเขาละ ตอนเนี้ย
ป่าเนี่ยแห้งแล้งมากครับทุกคน ตอนนี้เราก็ตามหาท่านอาจารย์ของเล็กอยู่นะ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยอยู่ไหนนะ ไปเลยเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันต่อเลย
ไปไป
ตอนนี้ก็เสียงเงียบไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าเป็นอาจารย์หรือเปล่า แต่เสียงแบบนี้ใช่ไหมเล็ก
ไม่แน่ใจไม่ได้ยินเป็นเสียงตะโกนอ่ะอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ต้องระวังอย่างดีเลย
ไปงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเดินขึ้นไปฝั่งนู้นกันดีกว่านะ
ไป
เราจะต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีกนะทุกคนนะ เราจะเดินขึ้นไปดูตรงที่อาจารย์เขาเนี่ยชอบชอบไปอยู่แถวๆนั้นนะ ไปเลยไป นี่นะทุกคน
กำลังที่จะเดินทางไปกันต่อ
ผมกับเพื่อนเล็กก็เดินทางกันต่อนะทุกคนนะ
เพื่อไปหาอาจารย์
ตะกี้นี้เราเนี่ยอ่า ไปเจอเสียงปริศนานะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเป็นพวกอ่านายพรานหรือเปล่านะทุกคนนะ หรืออาจจะเป็นอาจารย์ของเล็กก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะอ่า
ป่าเยอะมากเลยเปล่า
เดินเลาะไปนะทุกคนนะ เดินเลาะไปที่อาจารย์ของเล็กอยู่นะ ตอนนี้ผมกับเพื่อนเล็กก็ขึ้นมาไกลอยู่แล้วนะทุกคน
ใช่ใช่ โผล่ขึ้นมาถึงท่านต้นแล้วนะ ตอนนี้ก็
โอ้ลมพัดเนี่ยเย็นมากเลยนะ
เหมือนเราจะอยู่บนยอดเขานะตอนเนี้ยเรา
ใช่ครับ
บนยอดเขาก็จะได้ยินเสียงอะไรชัดไปหมดเลย
ไปเล็กเนี่ยทุกคนเล็กก็กำลังจะเดินตามหลังผมมาอยู่นะ
มีโขดไม้ที่เหมือนว่าจะโดนตัดมาหลายปีแล้วนะ
เฮ้ยเล็กกระลอก
นะ
ทุกคนเจอไหมกระรอกวิ่งอยู่นะ
ลอกตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลย วิ่งอยู่ตรงข้างบนเอง
กี่ตัวอ๋อหลายตัวอยู่
ฮะ
หลายตัวเลย
ใส่ตัวเหรอ
เออนู่นวิ่งไปทางนั้นแล้วเจอไหมลอกเต็มเลยนะทุกคน
ที่แถวนี้เนี่ยก็ลอกเยอะมากนู่นไงนู่นไง
นะ
เจอ
หนีแล้ว
นี่อยู่แล้วนั่นน่ะดินอยู่นั่นน่ะ
อืม
เจอทุกคนดินดินอยู่ตรงนู้นนะ หลายตัวอยู่ โอ้ยร้อนไปเล็ก
ไปลงทางด้านล่างดีกว่าเพื่อน
เนี่ย เล็ก ทุกคนครับ เจอหมวกแล้วทุกคนนะ น่าจะนานแล้วนะทุกคน ดูว่า
หมวกใครวะเนี่ย
ร่องรอยหมวกคนอยู่ตรงนี้นะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเดินลงไปข้างล่างดูนะ ไป ตอนนี้เหนื่อยมากครับ
นี่อ๋ออ๋อ
ฮะ
อะไรมันนั่นนะ
ใครเล็ก ทุกคนครับเจอใครก็ไม่รู้นะ
ไปเร็วไปเร็ว ใส่ชุดสีเหลือง
เดี๋ยวผมส่งเข้าไปดู เจอไหมพี่พี่
ตอนนี้เราลองมาเจอ อะไรที่แปลกประหลาดแล้วนะ ไม่ใช่อาจารย์นะอาจารย์ผม ท่านอาจารย์เนี่ยจะเป็นผมสีขาวนะ ผมอยากให้พูดจริงๆ เอา
ฮะ
เหมือนเขาจะถือ ถืออะไรอยู่ไม่รู้นั่นน่ะแล้วก็ แต่งตัวเนี่ยเป็นชุดพระ
ใช่ เล็กเหมือนเขาอุ้มอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะไม่ไม่แน่ใจว่าอุ้มอะไร ดูว่าทุกคนนั่นน่ะ
เจอไหม เฮ้ยเหมือนจะเป็นเด็กว่ะเปล่าว่ามือ
เจอ เจอไหม
มองเห็นมองเห็นเมื่อกี้ มีมือขึ้นมา เป็นมือเด็ก
เจอไหมทุกคน
เราต้องเบาๆไว้นะ
เหมือนเป็นเด็กทารกเลยนะเล็ก
ใช่นะทุกคนผมเนี่ยจะจามผมเนี่ยต้องการจามไว้ด้วยนะ ตอนนี้ ลองเข้าไปดูใกล้ๆป่ะ
ไป
เนี่ยระยะทางคือ ใครจับกันนะ เราก็แอบไปดูป่ะ
ค่อยๆไปนะเล็ก ทุกคนเราเนี่ยจะย่องไปดูใกล้ๆนะทุกคนนะ เพราะว่าตอนนี้เราเดินเนี่ยเสียงก็ดังมากเลยฮะ ไม่รู้ว่าเขาน่าจะได้ยินเราหรือเปล่านะ
เหมือนจะ ถือเด็กเปล่า ลองคุยดู เหมือนว่า
ดูทุกคนเจอไหม
เหมือนกับมีเด็กน้อยอยู่ในมือนะ คน ดูแบบใกล้ๆแล้วก็ชัดๆเลยนะ มีมีเด็กอยู่ เอาเด็กมาทำอะไรเปล่านั่นน่ะ ฮะ
ไม่แน่ใจครับทุกคนดูดิ
ได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่เมื่อกี้ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะได้ยินหรือเปล่านะ
อืม แต่ เอะใจเหมือนกันนะว่าเขาไปเอาเด็กมาจากไหนเนี่ย
เออลองคุยดิเป็นพระด้วยน่ะแต่ผมยาว ใส่ชุดพระนะ เป็นจีวรพระทุกคน
เขาไปขโมยเด็กมาหรือเปล่าพวกเราก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะ
เออใช่ใช่ เมื่อกี้เราเนี่ยหาดูว่ารางจืดเนี่ยหาไม่เจอนะ เราก็เลยเลาะมาดูทางนี้แต่ มาเจอใครไม่รู้เนี่ยลองคุยไหมเปล่า
เล็กลองเข้าไปคุยดิ
ฮะ
เล็กลองเข้าไปคุยดิ เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวคอยอยู่ห่างๆดูแลให้ ไป
ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปดูนะ เป็นผู้ชายผู้หญิงว่ะเปล่า เหมือนเป็นผู้หญิงนะเพราะมีลูกด้วย
ใช่แล้วผมเขายาวนะแต่ผู้หญิงคงไม่ใส่จีวรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เล็กลองค่อยๆเข้าไปดูดีๆนะ ดูท่าทางแกด้วย
ป้าครับ ป้า
เฮ้ย เสียงนี่ไม่ใช่ป้านะทุกคนนะ
ป้าทำอะไรเนี่ย เปล่าเปล่ามีเด็กใช้เด็กนั่นน่ะ
ทุกคนครับเพื่อนเล็กบอกว่ามีเด็กใช่เด็กนะทุกคนนะ แล้วเสียงแกเนี่ยไม่เหมือนกับป้าแล้วทุกคน
เสียงใหญ่นะ
เสียงแบบเข้มๆน่ากลัวนะทุกคนนะ เหมือนผู้ชายนะ ไม่รู้ว่าแกเนี่ยเป็นคนดีหรือเปล่านะ
อะไรป้า ผมมาหาสมุนไพรแถวนี้เองแล้วป้ามาทำอะไรเนี่ย ที่เนี่ย ป้ามาทำอะไรเนี่ยอันนี้ลูกป้าเหรอ ป้าอยู่กี่คนเนี่ยฮะ เหมือนว่าเขาจะให้ลูกแกเนี่ยกินนมแกอยู่อ่ะเปล่า
ใช่เหรอเขามีนมด้วยเหรอ
เออ
ทุกคนครับ
ป้าอยู่กี่คนเนี่ย
เขาเนี่ยเป็นคนบ้าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะ
แล้วป้าเอาชุดพระมาจากไหนเนี่ยป้า
จามไว้ทุกคนผมเนี่ยไม่ค่อยสบายนะทุกคนนะ
เฮ้ยแปลกๆว่ะเปา ป้าป้าแกแปลกๆว่ะ คุยด้วยไม่รู้เรื่องเลย
เล้งเนี่ยคุยด้วยไม่รู้เรื่องครับทุกคนนะ ผมดูไม่น่าจะใช่คนปกติครับทุกคน มีเสียงเด็กร้องด้วยนะ
ใช่ลูกป้าไหมเนี่ย ฮะ ใช่ลูกป้าไหม ป้ามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
ดูว่าทุกคน เป็นใครก็ไม่รู้นะ มีเด็กด้วยนะ
ใช่ลูกป้าไหมเนี่ยเนี่ย
ตอนนี้เพื่อนเล็กก็เดินไปถามนะว่าใช่ลูกแกหรือเปล่านะ
เฮ้ยเปาเขาบอกไม่ใช่ลูกเขาวะ
ฮะ เขาบอกไม่ใช่ลูกเขาเหรอ
เออ กูถามแล้วก็ใส่หัวเมื่อกี้
ทุกคนครับ
แปลกๆแล้ว ป้ามาป้ามาอยู่นะที่นี่นานยัง
แล้วไปเอาลูกไปเอามาจากที่ไหนนั่นน่ะป้า เล็กลองถามดิเขาไปเอามาจากไหนนั่นน่ะ
ป้าไปเอาเด็กมาจากไหน เด็กยังเพิ่งคลอดเองนะเนี่ย เด็กยังเป็นทารกอยู่เลยเปล่า
เด็กเนี่ยยังเด็กมากเลยนะทุกคนนะ
น่าคลอดไม่กี่เดือน อะไรป้า
ยังเดินไม่ได้เลยนะ
เอาไงเปา แปลกๆแล้วป้าคนเนี้ย คุยด้วยแล้วก็คุยแบบไม่รู้เรื่องด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่า ให้ทุกคนได้ดูกัน นี่นะ
ดูทุกคนดูฮะ มีเด็กเดี๋ยวนะทุกคนดู ดูดิ แกนะอุ้มเด็กอยู่นะ
ไอ้เผาไง
เล็กมันใช่ผู้หญิงเหรอ
ฮะ น่าจะไม่ใช่ผู้หญิงหรอ
มันเหมือน
ดูจากลักษณะเนี่ย
ไม่เหมือนผู้หญิงเลยนะทุกคนนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไปดูใกล้ละ มีหนวดด้วย
ดูทุกคนผมเผ้าเนี่ยยาวมากแล้วมีหนวดด้วยนะเพื่อนเล็กบอก
หนวดบางๆหน่อยๆ
แล้วก็อุ้มเด็กอยู่นะทุกคนนะสำคัญมากนะ เด็กเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเด็กที่ไหนนะ
ว่าอาจจะเป็นพวก สมิงที่ไปขโมยลูกคนอื่นมาหรือเปล่าเปาเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เอามาสืบทอดตระกูลเนี่ย เอามาสืบทอดอ่ะไม่ก็เป็นปอบอะไอ้ป้าคนเนี้ย ดูมันทำตัวแปลกๆนะ แล่ลิ้นใส่ด้วยดูดิ
ไม่แน่ใจว่าเป็นปอบหรือเปล่า ปอบหรือสมิงอย่างนี้เราก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าตอนนี้มันกลางวันแสกๆแล้วทุกคน
เออ แล้วมันทำตัวแปลกๆอะเมื่อกี้บอกใช่ลูกไหมมันบอกมันไม่ใช่นะมันส่ายหัวนะ เอาไงเปา เฮ้ยรู้กันรู้กันเปารู้กัน
เฮ้ยระวัง ดูว่าดูดูรูปร่างแกดิ
รูปร่างตัวใหญ่
ไม่เหมือนผู้หญิงอะ และเสียงก็ไม่ใช่ผู้หญิงด้วยนะเล็ก
เออ
เล็กเขาจะเดินไปไหนวะ
เฮ้ยเปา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 หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนอันตราย อันตรายอันตราย
จะไปไหนครับป้า ดูว่าทุกคน เฮ้ย เล็กไม่ใช่ป้านะ เป็นใครก็ไม่รู้นะเสียงขู่ด้วย
นะ เจอเขา
เล็ก
ที่ผมเนี่ยไปดูเนี่ยผมเนี่ยปิดหน้านะ
ทุกคนครับ เสียงขู่ด้วยนะทุกคนนะตะกี้เนี่ยเขาขู่ผมด้วยนะ ตะกี้เนี่ยเขาขู่ด้วยนะทุกคน เฮ้ย เขาน่าจะไปไหนก็ไม่รู้นั่นน่ะ
ใครนะ ร่างกายมันแปลกมาก
ดูว่าทุกคน
อืมผมคิดว่าเป็นผู้หญิง
เหมือนผู้ชายมากเลยนะทุกคนนะ ไม่แน่ใจว่าแกเนี่ย คือสมิงพาหรือเปล่าทุกคน เหมือนกับที่ผมเนี่ยเคยเจอมากเลยนะ แล้วตอนผมวิ่งขึ้นมาเนี่ย ผมได้ยินเสียงแกขู่ด้วยนะ แต่อันนี้มันกำลังแสกเลยนะทุกคนนะ
ที่เข้ามา
ผมว่าไม่น่าจะใช่
เรานะ
สมิงอะไรนะทุกคน
ว่าเป็นใคร
ตอนนี้เพื่อนเล็กก็อยู่ฝั่งนู้นนะ เล็กแกเดินไปไหนละ
ฮะ
แกเดินไปไหนละ
เดินไปดูนะ
ตามไปปะ
ไปลองไปดูนู่นด้วย
ไป ทุกคนครับไอ้นี่คือใบหุบกวางหรือเปล่าครับ นี่นะ ไม่แน่ใจว่าไอ้นี่คือใบหุบกวางหรือเปล่านะ บนเขาเนี่ยมีเยอะมีเยอะมากเลยเนี่ย ต้นเขานั้นต้นใหญ่มากเลย ต้นนี้เลยนะ ลำใหญ่ๆตรงนี้เลยนะทุกคน เนี่ยใบเยอะมากเลย เดี๋ยวเราน่าจะลอง เดินตามไปดู คนตะกี้เนี่ยนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ย
เปา
อะไรเล็ก
หายไปไหนไม่รู้
ไม่เจอเหรอ
เออ
ไวมากทุกคน เมื่อกี้นี่เพิ่งเห็นแกเนี่ยเดินมาแถวๆนี้อยู่เลยนะ เฮ้ยเขาไปไหนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันแต่เมื่อกี้เห็นเดินมาทางนี้
เล็กอยู่ตรงนู้นนะทุกคน เดี๋ยวเล็ก แต่ว่าเรา ออกจากที่นี่ดีกว่ามั้ย
ออกออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเช็คอีกรอบหนึ่งดีกว่าเพื่อนเพราะว่า มันอันตรายแล้วอ่ะ เริ่มรู้สึกแบบไม่ปกติแล้วตอนเนี้ย
ใช่ตอนนี้เราเนี่ยรู้สึกว่าไม่ปกติแล้วนะทุกคนนะ
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า
ตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นแล้วด้วยนะทุกคนดูดิ
เด็กคนนั้นเนี่ย
ฟ้าเนี่ย
แต่ผมเนี่ยได้เจอแค่
อ่าพระอาทิตย์เนี่ยก็จะตกดินแล้วนะทุกคนเราจะต้อง รีบตามหาพระอาจารย์อีกนะทุกคนนะไปเล็กเล็กไปไป
ไปเพื่อน
ไป ไปทุกคน